สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็พาทุกท่านมาดูต้นฝรั่งนะครับที่ปลูกผ่านไปก็หกเดือนครึ่งแล้วนะครับในตอนนี้นะครับก็คือสภาพต้นฝรั่งที่เห็นนะครับจากแรกๆหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนผ่านไปเนี่ยดูเหมือนกับ มันเป็นที่ว่างเปล่าคือจะเห็นต้นเล็กๆมากนะครับ แต่ในตอนนี้นะครับหกเดือนครึ่งนะครับพร้อมที่จะเก็บและก็ห่อลูกแล้วนะครับเก็บดอกห่อลูกแล้วนะครับ ลักษณะนี้นะครับการห่อนะครับ เนี่ยเริ่มทยอยห่อแล้วนะครับ อาทิตย์หน้านะครับอาทิตย์หน้านะครับคิดว่าจะเริ่มห่อ หลักร้อยตัวนี้ก็คือใกล้จะห่อได้แล้วรออีกประมาณ สี่ห้า วัน สามสี่ วันนี้ก็น่าจะห่อได้แล้วนะครับ ลูกนี้นะครับก็คิดว่าไม่นานนะครับตอนนี้ทยอยห่อไปแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่เยอะนะครับที่เห็นขาวๆคือใช่หมดเลยนะครับก็ยังไม่เยอะนะครับแต่ว่าจะพร้อมลงห่อจริงๆก็น่าจะเป็นวันจันทร์อังคารพุธที่จะถึงก็คืออีกประมาณ สามสี่ วันนะครับที่จะทำการห่อนะครับ ช่วงนี้ฝนตกนะครับฝนตกมันก็มีผลกระทบกับต้นชมพู่นะครับที่ปลูกนะครับ ผลกระทบยังไงนะครับก็คือหลักที่เราปักไว้ก่อนหน้านี้ในช่วงก่อนหน้านี้ เนี่ย มันปักอยู่ด้านในพอกิ่งคือตอนเราปักก็ปักอยู่ด้านนอกนะครับพอมันโตขึ้นมากิ่งมันก็ยาวถอดออกมาเรื่อยๆลมพัดมานะครับลมพัดมา ทำให้กิ่งหัก หลายกิ่งนี่หักไปเยอะเลยนะครับ ดูสภาพนะครับอ่าให้ดูต้นนี้เป็นตัวอย่างก็ได้นะครับ เนี่ยจะเห็นได้ว่าเนี่ย กิ่งมันเกือบหักเลยนะครับเนี่ยโน้มลงมา มีโอกาสนะครับถ้าลมมาแรงๆมีโอกาสหักได้นะครับ เห็นไหมครับกิ่งมันตกลงมาแบบนี้เลย คือต้องหา ไม้มาปักอีกนะครับมาปักเพิ่มอีก มาปักเพิ่มนะครับเพื่อให้ มัดยึดติดนะครับยึด กิ่งไว้นะครับอย่างเช่นตัวนี้ผมมัดไว้นะครับ ไม่ให้มันหย่อนลงไปนะครับ ต้นชมพู่ หรือแม้แต่ต้นฝรั่งนะครับ ทำไมเราต้องหาไม้มามัดมาปักไว้แล้วก็ประคองกิ่งก้านมันไว้เพราะว่าเราปลูกแบบ การเร่งฉีดบำรุงฮอร์โมนนะครับเพื่อให้มันโตเร็วนะครับเพื่อให้มันโตเร็วทำให้กิ่งก้านของมันเนี่ยอ่อนแอนะครับไม่แข็งแรงมันโตเร็วสูงเร็ว แต่ว่าไม่แข็งแรงนะครับเพราะงั้นเราต้องช่วยนะครับช่วยประคองกิ่งก้านของมันไว้นะครับเดี๋ยวมันหักพอโดนฝนแล้วก็ลมนะครับ เห็นไหมครับ ก้านกิ่งก้านเนี่ยหย่อนลงมาเลย วันนี้หักไปหลายกิ่งนะครับถ้าหากว่ากิ่งไหนที่มันหักลงมานะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนตัวนี้นะครับ กิ่งไหนที่มันหักลงมา ฉีกลงมานะครับ อย่างตัวนี้นะครับ กิ่งนี้นะครับ ฉีกออกเลยนะครับ ฉีกลงมาแต่ว่า เปลือกเนี่ยมันยังไม่ขาดนะครับ เปลือกเนี่ยยังไม่ขาด เราสามารถมัดขึ้นมาได้นะครับ มัดแล้วก็ พันถุงยางไว้แบบนี้เลยนะครับ เพื่อให้มันเชื่อมต่อติดกับลำต้นอีกรอบหนึ่งนะครับ ได้นะครับ ใบไม่เหี่ยวนะครับ แล้วก็มัดประคองไว้นะครับ เนี่ย ผมก็มัดไว้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เป็นหลายต้นนะครับทำแบบนี้ก็คือไม่มีปัญหาอะไรนะครับ นอกจากว่ากิ่งที่มันขาดเลย ก็เป็นปัญหาได้นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็ทำการ ให้ปุ๋ยนะครับ เพราะว่าครบรอบ หนึ่งเดือนแล้วจริงๆก็ต้องให้ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วันนะครับ ให้ปุ๋ยครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้คืออาทิตย์ที่ผ่านมานี่ยังไม่ได้ให้ปุ๋ยเพราะว่าฝนมันตกตลอดแล้วก็ไม่มีเวลาด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็จะทำการให้ปุ๋ยปุ๋ยที่ให้ไปนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นสูตร ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ด นะครับ ตัวนี้ ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ด สูตรที่เราใช้นะครับ เพื่อบำรุงนะครับ เพื่อบำรุง คิดว่ารอบหน้าปุ๋ยที่จะใช้นี่ก็คงจะเปลี่ยนแล้วนะครับ ตัวนี้คือรอบสุดท้ายที่ผมจะให้แล้วนะครับสำหรับฝรั่งนะครับ สูตรนี้ ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ด ก็เป็นสูตรที่บำรุงนะครับ สูตรที่บำรุง สำหรับการบำรุงต้นและก็ใบนะครับบำรุงต้นและก็ใบ นะครับอ่ายี่สิบห้าเจ็ดเจ็ด คือสูตรที่เราจะใช้ บำรุงนะครับ ให้มันเจริญเติบโตเร็วนะครับ ถอดยอดออกมาเร็วนะครับ ส่วนรอบต่อไปที่เราจะให้ก็คือเราจะเริ่มเก็บผลเก็บดอกนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนสูตรนะครับ เดี๋ยวไว้ดูคลิปที่เราจะให้ปุ๋ยในรอบต่อๆไปนะครับ ว่าจะใช้สูตรไหนนะครับ ตอนนี้ยังไม่บอกนะครับ ส่วนชมพู่นะครับ ผมก็ยังใช้ ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ด นะครับ เป็นปุ๋ยสูตรที่บำรุงอยู่ในตอนนี้นะครับ ก็ให้ระยะเวลาเท่าเดิมนะครับ ก็คือ อายุ ยี่สิบห้า วันนะครับ ประมาณนั้นต่อครั้งต่อการให้ปุ๋ยก็คือประมาณ ยี่สิบ วันได้นะครับ ยี่สิบ วัน ยี่สิบห้า วันหรือ สามสิบ วันได้นะครับ เราสามารถเลทหน่อยได้ แต่เราดูที่ลักษณะสีใบและลำต้นได้นะครับ เพราะว่าบางต้นเนี่ยคือมันออกสีเหลืองๆหน่อยละ ก็คือขาดปุ๋ยได้ละ แต่ต้นที่มันโตๆหน่อยมันก็ถอดรากออกหากินได้ไกลนะครับทำให้สีมันยังสดอยู่นะครับ วันนี้เนี่ย ก็ให้ปุ๋ยสูตรนี้ไปก่อนกับฝรั่งและชมพู่นะครับ ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ด นะครับ ส่วนยี่ห้อนะครับ ตัวนี้ก็แล้วแต่จะเลือกซื้อนะครับ อันนี้คือบอกไม่ได้นะครับ โอเคครับ ไว้พูดคุยกันในคลิปต่อๆไปนะครับ กับการปลูกฝรั่งและชมพู่นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ